ทุกคน วันนี้จะมากิ๋นข้าวกับแก๋งผักขี้กวางเจ้า แก๋งผักขี้กวางเอามีผัดกะหล่ำ กิ๋นก๋างแดด ข้าวกระติก แก๋งผักขี้กวาง เกยกิ๋นกั๋นก่อเจ้า นี่แก๋งใส่ไข่ ใส่มะเขือส้ม ผักขี้กวางมันจะมีรสชาติขมๆ จะอี้เลยเจ้า ลำ อยากกิ๋นมาเมินแล้ว บ่ได้กิ๋น ผักขี้กวางลำเจ้าทุกคน ใส่ไข่ ผักกะหล่ำดอก กิ๋นข้าวก๋างแดด หนาว วันนี้อากาศเย็นมากต๋อนเจ๊า ต๋อนนี้เป๋นเวลา 8 โมงแล้ว ก็ยังเย็นอยู่ นั่งกิ๋นข้าวก๋างแดด เหมาะผักขี้กวาง ลำ ผัดกะหล่ำ กะหล่ำเจ้า แม่ผัด ใส่หมู เนี่ยแบบเมียงๆ ลำ